ได้แล้วล่ะพี่น้อง เอาไอ้รถไถมาไถเนาะ เอาปาล์มออกสี่ต้น คือผมบอกมานั่นล่ะเอาออกสี่ต้น เพราะอันสิได้เฮ็ดไอ้อันนี้นะ สิได้ต่อออกมาอีกนะเทื่อถึกเลขมือ สี่ต้นเพราะไอ้จอดรถเข้าไปละ สี่ชั่วโมงชั่วโมงละพันแพงมาจากว่า คือว่าเนาะ สี่ชั่วโมงกว่าอยู่หรอก หกอือคือได้ก่อน เพราะว่า คุยถือข้อ ครับว่าแปลนถือบไดย่างหรอก ดันลงไอ้ฟังมันไป ปามกระสุกก็เห็นปามสุกหลายป่ะเนี่ย แต่ก่อนบไดย่างมันหกเนาะ เออสะดวกสบายเลยมาเลย มากางเต็นท์แคมปิ้งนี่พี่น้องเด้อ แคมปิ้งกับนมอุบลแต่ก่อนงูหลายอยู่หายพี่น้อง งู งูมันมากินไอ้อันนี้ แต่บัดนี้แต่งทางแต่งหยังกะที ไอ้ว่างเป็นแถวเป็นแนวนะ อืม ขับรถมาได้ตัวนี้ ขับรถไปได้เซยนี่ตัวนี้เสียทางกันนี่ มันแปลนนะตัดเนี่ย โอ้นี่ฟาร์มสุกอีกไร่หนึ่ง ให้นิดหน่อยหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่หลายดอก พอได้ บอกก็บอกถึงสิน้อยก็พอได้กินกับปาล์มนี่แหละผม ซุมื้อนี่ เพราะว่า เงินเพจเงินใน YouTube มันก็รายเดือนเนาะ YouTube ก็ได้รู้หน่อยจังได๋ทีนึง แต่ว่าเพจนี่ได้ได้ซื้อเดือนเออ ปาล์มสุกตัวนี้ตัวนี้ก็สุกกันด้วย แต่บ้านในแต่งทางเลย ว่าเห็นไอ้ในมาแต่งทางเงินก็เบิดแล้ว กรอบเลยบัดนี้ ผมเป็นยังหาใหม่ ขอไผ่ผม เออครับว่าไอ้ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่า บ่ได้เลาะยางเท่ายางก็ยางสบายตีนกว่ากันแต่ว่า แปลนลงมาครับมันก็สุก สุกหลายเด้อปากผม สิได้เงิน หาเงินเที่ยวสงกรานต์ด้วย เนาะ เออนี่ก็สุกเลยอีกไร่หนึ่ง ได้อัดปุ๋ยบัดนี้ ถึงหน่อยๆก็สิเฮ็ดให้มันได้หลายๆนะ พี่กายที่บ่ได้บอกก็บอกบุญบาปบ่ได้ใส่ ปุ๋ยให้หมอเดือนปีนี้ก็ใส่เท่านึงอะล่ะ ปีนี้สิอัดใส่หลายๆเด้ ให้มันได้น้อยๆนะโอ้ให้ ถึงสิน้อยก็ให้มันได้หลายๆมันต่อไป โอ้มีกระโลนเสี้ยวซะ บ่ได้มาเบิ่ง นะ โลนมันก็นะ มื้ออื่นสิ ตัดเดี๋ยวไปนะ เฮ้ยสิก็เป็นตาย่างหมองนี่แล้วหกแห้งเนาะ ผมจงไว้สองสามปี วันมาส่งเนาะก็นี่ผมบ่มา ผมญาตินะ ไม่รุ่น โอ้นี่ก็สุกพี่น้องวะ สุกหลายอยู่ตัวนี้ โอ้นี่อันหนึ่ง เห็นไหม แปลนเติร์ดแล้วเฮ็ดฝีมืออยู่ มันหาสมอง มัน เหลือเงินอยู่สี่พัน เอาซ้ำนี่ละนะ ขอบคุณคนเนาะ คนอีสานบ้านเฮา โอ้ปาล์มผมสุกหลายตัวนี้ นี่ก็สุก เป็นอบตเขาเรียกกัน อบตเขียว นะ เออ ทา สบายเลยบัดนี้ นี่ละสิ่งที่คิดไว้ คอย ย่างตามความคิด คิดจังหนึ่งเฮ็ดจังหนึ่งบ่ได้หรอก มันต้องค่อยเป็นค่อยไปอันนี้ก็ได้ นี่บักกะนี่ บ่ได้ต้องมาฟันนี่ นี่แหละบักเอ็นอาร์เอ็นอาร์ภาคใต้ ข้าวเดียวเว้ยพึดพึดพึดนี่ เดี๋ยวเขาจะมาจัดการให้เบิดนี่ นี่แหละเอ็นอาร์ภาคใต้ เฮ้ยข้าง โอ้นี่ก็สุก มีสิบไร่ถ้าตามผม เฮ้ยได้เงินเติมน้ำมันเลาะสงกรานต์นี่สั่ง ปาล์มก็ลงเหลือหาบาทหาง เงืดเงืดดอก ปาล์มบ่มี แต่ว่าลง บ่มีอยู่กับจริงอะเนาะ ในไทย แต่เขาส่งออกเขานำเข้าไม่เขาส่งออก เขานำเข้าจากไอ้มาเลเซีย ของเขาของดีสนะ ของดีราคาถูกนะ คือว่าเนาะกับผมเขาหรอวะ มันค่าอย่าง เลาะบังให้มันสุด มากางเต็นท์แคมปิ้งพี่น้องเอ้ย จอดรถสบายเลย จัดคอนเสิร์ต เดี๋ยวถึงเลขสิจ้างอันนั้นมาอยู่ ตรงนี้มันเป็นโพ่น ก็ยังโพ่นเฮ็ดขึ้นเอาเลย ตรงนี้ แปลนเติดเลย ไอ้พักเหลืองผมอยู่นี่เกียงกิ๊บเลย มันโล่งแล้วมั้ง หนึ่งอยู่นี่มองนี่หนึ่ง สองสามก็โล่งมาสิต่อออกมานี่ก็ดีนะ โอ้ยวิวสวยเบิ่งแดดที่เดียวพี่น้อง นี่ต้นมะขามต้นมะขามนี่ปลูกเองเลย ไว้ให้ไก่นอน เฮือนหลังกระเทียบคอกไก่ โครงการยังอีกหลายอยู่หรอก ใครก็มีดอกโครงการ โครงการที่หลายอยู่ก็จริงแหละ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องขับเคลื่อนโดยเงินโอ้นี่ก็สุกตัวนี้ ต้องขับเคลื่อนโดยเงินเนาะ ถ้าไม่มีเงินก็เกมเฮ็ดหยังก็ได้ คิดได้กันเมื่อทุกคนโอ้นี่ก็สุกพี่น้อง โอ้ถ้าบ่ได้ นี่นี่ก็สุกเลย นี่คือที่ตัดมื้อนี้ละ มื้ออื่นวันจันทร์เริ่มขาย หาเงิน เงินก็ลอยล้อลง บ่ว่าแต่ผู้ใดล่ะ หน้านี้มันแล้งปาล์มนี่ก็ บ่ซื่อๆก็พอแต่ได้กินละแต่ก็ยังดีละได้กิน เออ ก็สิมาเก็บมากำมาอย่างบ่ได้ก็เพราะน่ะน้อยเนาะ ที่น้อยมึงตัวนี้ เห็นมาแต่งทางให้บ่ โอ้นั่นก็สุกตัวนี้ สุกหลายตัวพี่น้อง นั่นก็สุกเลย เออเป็นสิบไร่ตัวนี้ นี่เป็นพันเลยนี่ นี่เป็นพัน <coughs> คอยเฮ็ดคอยสู่ไปพี่น้องเอ้ย ดีนะมาหันเฮ็ดเพจ เฮ็ดอีหยัง ว่าให้ไอ้ผู้คนไหนนี่มา มาอยู่ก็ไปอยู่คนเดียว ก็เฮ็ดหานั่นละเนาะ เฮ็ดเพจเฮ็ดหยัง ให้ น้อยๆแต่ก็สามารถเฮ็ดบ้านออกรถด้วยกันได้ละ ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของคนเนาะ ถ้าแต่บุญวาสนาก็เออ ถ้าลงไปมันก็สุกตัวนี้สุกหลายอยู่พี่น้อง สุกหลายอยู่ แกในเติดได้วะนี่ สายไฟ ที่ได้แต่มองนี้นะ บรรยากาศดีพี่น้องเบิ่ง ไม่ต้องห่วงดอกเรื่องแดดอืม ก็มีอย่างหลายหรอกครับก็ไว้ซ้ำนี้เด้อ ลองเฮ็ดคลิปยาวๆเบิ่งบางทีไอ้นี่ว่า เพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปยาวโดนแล้วเด้ สามสี่วิแล้วไอ้ มันตัดนั่นล่ะมันเป็นมันตัดไอ้ เป็นตอนเป็นตอนล่ะ เว้าอีหลีบ่ฮู้ได้ว่าเขาตัดเป็นไหน คือตัดเป็นตอน หน้าเพิ่นมาคอมเมนต์บอกผมก็เลย ลองปิดบ่ให้เป็นเขาเขาตัดเป็นตอนนะ มันก็สิลงวิดีโอยาว เพราะว่า ก็ถนัดเบิดแล้วผม วิดีโอสั้นวิดีโอยาวได้เบิด เพราะว่าแต่ก่อนก็มีแต่เฮ็ดวิดีโอยาว เป็นสิบ โอ้ย เบิ่งไกลๆงามเด้บ้านเขา เฮ้ เป็นสิบกว่านาทีเลยแต่ก่อน เพราะว่า บอกก็บอกโฆษณาเขาหลาย เพราะว่า <coughs> จะสิได้หลายบ่ได้หลายก็อีกเรื่องนึง มันก็ขึ้นอยู่พี่น้องเฮา สิเบิ่งบ่ นี่สิลองเฮ็ดสิบนาทีเบิ่ง ไทยดี กระทา ทุกสิ่งทุกอย่าง มีการวางแผนไว้ แต่ก่อนมันเป็นสิดอก แต่ก่อนสร้างแม่มัน สมมติต้องวางแผน นี่ก็ได้ตัวเนี่ย โอ้ยเบิ่ง ไก่ ไก่มันมานอนมันมาไข่หมวดทั่ว หาเฮ้ยเบิ่งมาไข่เอ้ย มันเป็นกองขยะนะ แตกหมดหมด วันนี้เป็นกองขยะผมว่าสิสุม เพิ่นมันมา ครับเป็นยังเนาะไข่เอาไหม ก็ไม่ยังหลายแล้วครับก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ